ครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาพบกับแอปขุดตัวใหม่นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับก็เพิ่งเปิดให้ลงทะเบียน และก็ทดลองขุดกันอยู่นะครับ และจะเปิดให้ขุดจริงๆ ก็วันที่ 4 เดือนเมษายนนี้นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 4 จะเริ่มเปิดให้ขุดจริง ๆ ตอนนี้นะครับก็ให้ลงทะเบียนแล้วก็จำลองการขุดกันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ที่เราจะได้เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้นะครับ มาเริ่มการขุดเพื่อรับเหรียญฟรีด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับก็แอปนี้นะครับ ท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทำตามทำไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็โหลด แอปมาจาก Playstore ก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปที่ลิงก์ที่วางไว้เนี่ยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ Playstore แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ติดตั้งก็ใช้เวลาไปแป๊บเดียวนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่ ไม่หนักเครื่องนะครับ ถ้าไฟล์ไม่ใหญ่ก็คือเครื่องของเรามัน ไม่ได้กินทรัพยากรในเครื่องของเรามากเท่าไหร่ ใช้ไปน้อยเดียวนะครับ ก็ 28.00 MB เองครับ ครับ แป๊บนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว กำลังติดตั้งอยู่ โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการลงทะเบียนได้เลยนะครับ ซึ่ง จะให้มีวิธีการลงทะเบียนตั้งแต่การใช้อีเมล แล้วก็ใช้ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ทั้งสองอย่างนี้นะครับ ผมจะเข้ามาทางนี้เลยนะครับ ผมหรือว่าลงทะเบียนด้วยการเข้าด้วย Google เลยนะครับ ใช้ Gmail เลยครับผม ซึ่งมันจะสะดวกและง่ายกว่านะครับ ผมจะใช้ อีเมลเข้ามานะครับ ก็ตามนี้นะครับตามที่ผมทำเนี่ย นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ ทำแบบนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนแบบใช้เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าใช้อีเมล ก็ได้นะครับ ซึ่งต้องใช้ password แต่ผมทำแบบนี้คือผมไม่ต้องใช้ password นะครับ เมื่อผมกดเข้ามาแล้วนะครับพอเข้ามาแบบนี้ก็กด next step ครับ แล้วก็ใส่ nickname หรือว่า user ของเรานะครับ ก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็กด next step ถึงมาตอนนี้นะครับก็ใส่รหัสแนะนำนะครับก็ รหัสแนะนำของผมนะครับก็ใส่ paktaizone นะครับผมอย่าลืมใส่รหัสแนะนำของผมให้ด้วยนะครับก็ใส่ตามนี้นะครับ รหัสแนะนำของผมก็คือ paktaizone นะครับท่านใดที่ช่วยใส่ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับผม ทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเข้ามาหน้านี้หน้าแอปขุดของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราขุดก่อนนะเลยครับกดตรงนี้นะครับปุ่มขุดอยู่นี้ครับผม ครับ โอเคนะครับก็เริ่มขุดแล้วนะครับผม นะครับตรงนี้นะครับเราก็ทำการ ทำภารกิจเอาข้อนี้ให้จบให้สำเร็จนะครับ ข้อที่1เรียบร้อย ข้อที่2สตาร์ทเรียบร้อย ข้อที่3ใส่โปรไฟล์นะครับก็ใส่โปรไฟล์ เดี๋ยวผมจะหาภาพโปรไฟล์ใส่ เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยเราก็ ออกกลับไปดูนะครับผม ผ่านไปแล้วอีกข้อนะครับ Profile Picture เรียบร้อยอันนี้ก็กดติดตาม Twitter นะครับ Twitter ติดตามเรียบร้อยก็ไปที่ Telegram เมื่อเราติดตาม Telegram เรียบร้อยนะครับก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาครับติ๊กถูกขึ้นมาครับก็ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว1 2 3 4 5 5 ข้อแล้วนะครับ ข้อที่6เนี่ยยากหน่อยนะครับเพราะเราต้องเชิญเพื่อน5คน นะครับ ก็หยุดไปแค่นี้ก่อน นะครับผม เพราะเพื่อน5คนเนี่ยเราไม่ได้เชิญง่ายๆต้องใช้เวลานะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ครับทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับทำพอจบครับพอจบปั๊บก็ ตรงเนี้ย ตัวอย่างตามภาพนี้นะครับจะขึ้นตามภาพนี้นะเลยนะครับผม ก็ ทำตามนี้เลยนะครับผม และหลังจากนี้นะครับวันที่ 4 นี้ก็จะเริ่มทำการขุดจริงขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนกันไว้แต่เนิ่นๆพอวันขุดจริงเราก็ได้เริ่มต้นจาก พร้อมๆกับคนอื่นเขาเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ